ส่องเหตุผลทำไมเลสเตอร์ซิตี้จะรอดตกชั้น Premier League แม้ว่าโอกาสรอดตกชั้น Premier League ของเลสเตอร์จะลิบหลี่ อีกทั้งหลายสำนักก็ฟันฉับว่ายังไงทีมขวัญใจชาวไทยก็ไม่น่ารอด แต่ในเมื่อเสียงนกหวีดเกมสุดท้ายยังไม่จบ แม้ความหวังจะลิบหลี่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแสงที่ปลายอุโมงค์ ในเมื่อยังมีความหวังก็ต้องเดินหน้ากันต่อ เพราะเมื่อเหลียวมองทีมร่วมชะตากรรมอีกสามทีม ก็ใช่ว่าจะรอดกับโอกาสตกชั้นที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ทีมที่อยู่ในโซนและมีโอกาสตกชั้นมากที่สุดในตอนนี้ประกอบไปด้วย นอตติงแฮม ฟอเรสต์ สามสิบสี่ คะแนน เอเวอร์ตัน สามสิบสอง คะแนน ลีดยูไนเต็ด สามสิบเอ็ด คะแนน ที่น่าสนใจก็คือทั้งสามที่กล่าวมานั้น ต่างก็มีทีมหนักที่ต้องเจอ แต่เบากับเพื่อนที่ไม่ต้องเจอทีมหัวตารางก็คงเป็นเอเวอร์ตันนี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่งานที่จะกินหมูเหมือนกัน กับการเจอวูฟแฮมตัน ว่าแล้วก็ไปเรียบเรียงทฤษฎีและสถิติต่างๆของเลสเตอร์ซิตี้ว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนกับการรอดตกชั้น เก็บให้ได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มและไม่เสียประตูเพิ่ม หากมองผิวเผินตอนนี้ไม่ต้องลงรายละเอียดถึงสถิติทั้งสี่ทีมที่ลุ้นหนีตกชั้น มีโอกาสที่จะเก็บแต้มไม่ได้ด้วยกันทั้งหมด แต่ตัวแปรการหนีตกชั้นของเลสเตอร์ก็คือว่าต้องไม่แพ้ในสองเกมสุดท้าย เพื่อเก็บให้ได้หนึ่งแต้มจากหกแต้มที่มีในมือ และจะต้องไม่เสียประตูเพิ่มจากทั้งสองเกมด้วย เพราะตอนนี้จิ้งจอกสยามมีสามสิบแต้ม ห่างจากลีดยูไนเต็ดเพียงหนึ่งคะแนน อย่างน้อยๆเกมถัดไปก็ต้องต้านให้จบแบบ ศูนย์ศูนย์ ให้ได้ แม้ว่าลูกได้เสียจะมากกว่าลีดถึงเจ็ดลูก และมากกว่าเอเวอร์ตันหกลูก แต่เลสเตอร์มีสถิติที่เสียประตูจากเกมนอกบ้านน้อยกว่าลีดยูไนเต็ด ส่วนเกมในบ้านมีลูกได้เสียแตกต่างจากเอเวอร์ตันเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเลสเตอร์สามารถเก็บแต้มได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนจากสองเกมโอกาสรอดตกชั้นด้วยลูกประตูได้เสียในเกมสุดท้ายที่ King Power ก็ยังมีสูง ขุนค้อนคือตัวแปรสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจของทั้งลีดยูไนเต็ดและเลสเตอร์ก็คือเกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมที่น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการทำให้เลสเตอร์นั้นอยู่รอดหรือไม่รอดกันแน่ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำตอบของคำถามก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสถิติที่เวสต์แฮมเจอกันกับทั้งสองทีมนั่นเอง โดยเริ่มจากลีดยูไนเต็ดที่จะออกไปเยือนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สถิติเจอกันทั้งสองทีมจากห้านัดหลังสุด ขุนค้อนเอาชนะไปสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง แต่ชัยชนะครั้งเดียวในห้าเกมหลังสุดของลีดก็คือเป็นการชนะเกมเยือนนี่สิ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มีคิวเจอกับขุนค้อนที่ King Power ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล เมื่อเหลียวมองสถิติของเวสต์แฮมปะทะกับเลสเตอร์ใน ห้า นัดหลังสุด ก็ไม่ได้ต่างจากเจ้ายุงทองสักเท่าไหร่ เพราะแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง เหมือนกัน แต่เกมสุดท้ายที่ชนะคือเกมล่าสุดที่เลสเตอร์เอาชนะในถิ่นขุนค้อน ศูนย์ต่อสอง หากนับเพียงสถิติในบ้านจิ้งจอกแพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แต่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเลสเตอร์ซิตี้คือเลสเตอร์ไม่เคยชนะ สอง เกมติดต่อกันเลยเมื่อเจอกับเวสต์แฮม ครั้งสุดท้ายที่ทำได้คือฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ชนะทั้งไปและกลับในฤดูกาลเดียว และนั่นคือ สอง ทฤษฎีที่จะสามารถทำให้เลสเตอร์อยู่รอดปลอดภัยใน Premier League ฤดูกาลหน้าได้ โอกาสอยู่รอดอยู่ในมือแล้ว ตอนนี้คงจะไปหวังให้ทีมอื่นแพ้ก็คงไม่มีผล พอถึงเอเวอร์ตันและลีดจะแพ้ทั้งสองเกมที่เหลือ แต่เลสเตอร์เก็บไม่ได้สักแต้มจากสองนัดที่เหลือก็ไม่มีความหมาย ฉะนั้นจะรอดไม่รอดก็อยู่ที่มือของตัวเองทั้งนั้นสำหรับฤดูกาลนี้ของเลสเตอร์ เจมี่วาร์ดี้กองหน้าเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับทีมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเก็บ หก คะแนนเต็มใน สอง เกมสุดท้ายของฤดูกาล เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้าน King Power Stadium แพ้กับ liverpool สามศูนย์ พร้อมกับรั้งอันดับ สิบเก้า ของตาราง Premier League ต่อไป ซึ่งวาร์ดี้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า สามสิบ นาทีแรกเราสู้ได้ดี แต่หลังจากเสียประตูเราสมาธิหลุดไป และก็เสียอีกลูกง่ายๆ และถึงตอนนั้นเราเจองานหนักแล้ว ถ้าเราไม่ได้ดานิเอล ไอเวอร์เซนช่วยไว้ เกมคงจบที่ สามศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรก เราเริ่มเกมได้ดี สร้างโอกาสได้ และแค่ส่งบอลเข้าประตูไม่ได้ ถ้าเราจบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ เรามีโอกาสแน่นอน แต่น่าเสียดายที่เราทำไม่ได้ เรายอมรับว่าทีมที่ดีกว่าชนะ แต่เราผิดหวังกันนะ เพราะเราเสียประตูง่ายๆอีกแล้ว ทั้งๆที่เราทำได้ดีมาตลอด เรายังต้องหาทางต่อไป ฟุตบอลเล่นกัน สิบเอ็ด คน ดังนั้นการเสียประตูไม่ใช่ความผิดพลาดของแนวรับ มันคือความผิดของทั้งทีม เราต้องช่วยพวกเขาและยิงประตูให้ได้ นัดต่อไปเลสเตอร์จะออกไปเยือนนิวคาสเซิลในศึก Premier League คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ก่อนปิดท้ายฤดูกาลด้วยการเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ และยังคงมุ่งมั่นต่อไป เราต้องโฟกัสไปที่ สอง เกมข้างหน้า และต้องชนะทั้งสองเกม มันยากมากๆ แต่เราไม่เหลือทางเลือกแล้ว เรามีผู้เล่นดีๆหลายคนในทีม เราต้องพยายามช่วยกัน ทุกคนในทีมยังกระตุ้นกัน ทุกคนรู้ถึงสถานการณ์ของทีมดี เราต้องกลับมาให้ได้ ทำงานให้หนักทั้งตัวจริงและตัวสำรอง ทุกคนมีผลกับทีมทั้งหมด เรามีหน้าที่ต้องพาทีมทำผลงานให้ดีขึ้น ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน จอห์นนี่ อีแวนมีประสบการณ์มากที่สุด เขาช่วยทีมได้เยอะ ดังนั้นมันดีที่เขาได้กลับมา สองเกมที่เหลือเราต้องชนะไว้ก่อน เราจะกลับไปซ้อม ไปเตรียมทีมเพื่อพบนิวคาสเซิล หาจุดอ่อนของพวกเขา หาจุดแข็งของพวกเขา เราต้องเล่นเหมือนกับว่าเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของชีวิต เจมี่ วาร์ดี้กล่าวปิดท้าย สเปอร์ระบุ ทีมสไตเทนที่เคยทำงานกับเลเวอร์คูเซ่นและเวเดอร์เบรเมน เป็นตัวแทนที่เป็นไปได้ของฟาบิโอ ปาราติซี ขณะที่สโมสรกำลังมองหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างต่อเนื่อง เดลิเมลเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่าสโมสรในลอนดอนเหนือกำลังตั้งเป้าไปที่เตียโกปินโตของโรม่าและมาคุสโคลเซ่ของแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อสืบทอดตำแหน่งจากผู้บริหารชาวอิตาเลียน ปาราติซีอดีตผู้อำนวยการสโมสรได้ลาออกจากตำแหน่งในเดือนเมษายน หลังแพ้การอุทธรณ์คำสั่งแบนในวงการฟุตบอลทั่วโลกของเขาทำให้สโมสรอยู่ในสภาพระส่ำระสาย โดยไม่มีผู้อำนวยการกีฬา เลวี่กระตือรือร้นที่จะนำผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เข้ามาก่อนตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ โดยสโมสรมีผลงานน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ และจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ตอนนี้สไตเทนออกจากงานแล้ว หลังแยกทางกับเลเวอร์คูเซ่นในเดือนมีนา แต่ยังไม่ได้มีการเจรจาแบบตัวต่อตัวกับเลวี่ ตามการรายงานจาก Evening Standard ในทีแรกสไตเทนวัย สี่สิบสี่ เปลี่ยนอาชีพจากการค้าแข้งในลีกล่างเยอรมัน มาเป็นแมวมองให้กับเบรเมนในปี สองพันแปด จากนั้นเขาก็ออกจากบุนเดสลีกาในปี สองพันสิบเก้า เพื่อเป็นหัวหน้าแมวมองของเลเวอร์คูเซ่น ก่อนอำลาสโมสรในอีก สี่ ปีต่อมา สไตเทนได้รับเครดิตว่ามีบทบาทสำคัญในการคว้าดาวรุ่งมากพรสวรรค์หลายคน มาโด่งดังที่สโมสรไม่ว่าจะเป็น เอ็ดมอนด์ แทปโซบา เยเรมี่ ฟริมปง และเปียโร อินกาปี เฟเยนูร์ดเตรียมอัดฉีดค่าเหนื่อยในข้อเสนอสัญญาใหม่ให้กับอาร์เน่ สล็อตเทรนเนอร์ของทีม โดยหวังจะโน้มน้าวให้เขาทำงานในฮอลแลนด์ต่อไป ท่ามกลางความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ สล็อตกำลังสร้างชื่อในฐานะหนึ่งในผู้จัดการทีมหน้าใหม่ที่โดดเด่นที่สุดในวงการลูกหนังยุโรป โดยทีมของเขาคว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ได้รับการพิจารณาให้เข้าไปเป็นนายใหญ่คนใหม่ของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในซัมเมอร์นี้ แต่เดลิเมลรายงานว่าเฟเยนูร์ดได้เปิดการเจรจากับสล็อตเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ที่เข้าใจว่ามีมูลค่ามากกว่า สองจุดห้า ล้านปอนด์ต่อซีซั่น แม้เงินค่าแรงจะค่อนข้างต่ำ แต่ก็เป็นหนึ่งในรายได้ที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร แน่นอนว่าสโมสรอื่นในยุโรปรวมถึงสเปอร์สามารถเสนอเงินให้กับเขาได้มากกว่า มีงบให้มากกว่า แต่โอกาสที่จะพาทีมที่เขาปั้นจนได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า และสร้างความสำเร็จในซีซั่นนี้ อาจดึงดูดใจเกินกว่าจะปฏิเสธ ก่อนหน้านี้สเปอร์ก็เคยล้มเหลวในการติดตามความสนใจครั้งแรกต่อเอริกเทนฮากในระหว่างการหาตัวแทนของโชเซ่มูรินโญ่ และสล็อตกุนซือชาวดัตช์ก็เป็นที่ต้องการของสเปอร์ในซัมเมอร์นี้ เฟเยนูร์ดต้องการค่าชดเชยจำนวน หก ล้านปอนด์หากว่าเขาตัดสินใจย้ายไปทำงานกับสโมสรแห่งใหม่ ก่อนหน้านี้ยูเลียน นาเกลมานยืนยันไม่ได้สนใจคุมสเปอร์ แต่พวกเขาก็ยังสนใจโรเบโต โรเซบี้ ลูเบน อาโมริม และชาบี้ อลองโซ